มาครับวันนี้พี่แมนเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับเมื่อวานโดนไปเต็มๆนะครับน้ำเกลือวันนี้พี่แมนเอาคืนแบคเกอร์คนแรกเลยนะครับมาดูกัน คนคนคน
อ่ะมาวันนี้พี่แมนเลี้ยงโค้กอ่ะบิว เอาแม็กถือก่อน เออ อ่ะบิว อ่ะ
เอาไอ้พี่แกนี่เหรอ
<laughs>
โอ้ไอเลี้ยงอะไร
ทุกคนเดี๋ยวเรามาแกล้งแม็กเกอร์กับนนทจีกันพี่แมนจะใส่เกลือไปในหอยขม อันนี้คุณแม่เพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยนะครับนี่พี่แมนลองชิมแล้วนะครับแซ่บนัวอร่อยใส่ปลากระป๋องไปด้วยนี่พี่แมนจะเลือกตัวใหญ่ๆเป้งๆนะครับแล้วก็เปิดฝาออกก่อนนะครับเก็บฝาไว้ก่อนแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปอันนี้เกลือนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับใส่ไป <laughs> ใส่ไว้หนาๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ฝังไว้ข้างล่างปิดฝานะครับอ่าทำอย่างนี้ เจ็ดแปด ตัวนะครับใส่อีกอ่าใส่ไปเดี๋ยวพี่แมนจะวางไว้บนๆนะครับ
นุ่นหอยคมซะเลยอ่ะ แม็กหอยคมซะเลยอ่ะ
อ่าและลองกินแหล่ตัวใหญ่ๆลองชิมแหล่เลยไหม ทุกคนดูคนไข้สองคนตากผ้าอยู่นะ
<laughs> มาน้องนนท์เดี๋ยวพี่แมนถ่ายรูปนะ อ่าหนึ่งสอง โอเค อ่ะเป็นไง เอาถ่ายรูปนะ เยี่ยมนะ อ่า ได้ไหม อ่ะน้องบิวเดี๋ยวพี่แมนถ่ายรูปนะ มา หนึ่งสอง อ่าโอเคเป็นไง เอาแม็ก แม็ก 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 เรียกน้ำนี่นมเย็นหรือนมชมพู เรียกนมเย็นหรือนมชมพู นมเย็นนะครับ
มาแกล้งน้องนนท์กัน นี่นะครับยืนอยู่เดี๋ยวพี่แมนจะเอากิ่งไม้นะครับลงมา
น้องนนท์เอามายมให้พี่แมนหน่อยดิ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เออ
นี่มะยมเยอะเลยนะครับทุกคนลูกเบิ่ม
ลายต่อไปลายต่อไป เลบิวมา นี่มะยมมะยมเยอะเยอะเลยเยอะเลย
พี่แมนไม่มีช้อนอะทำไงอะพี่
โอ้นี่ไงเราใช้ตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้ทำเป็นช้อน
เฮ้ย อย่าปาดเอามือผมนะเจ็บนะ
แค่นี้เลยครับได้ช้อนแล้วครับผมแล้วก็กินได้เลยนี่
อ้าวผมขอช้อนไม่ใช่ให้พี่กิน อะไรครับเนี่ย
นี่ทุกคนเปลือกมะพร้าวที่เราสับไปแล้วนะครับเราสามารถทำเป็นช้อนได้นะครับผมสามารถใช้งานได้จริงนะครับนี่สวยๆเลยก็ไปลองทำกันได้ครับ
ได้ข่าวไม่หายใช่ไหมไม่หายใช่ไหมอ้าว ใครมาแอบกินก่อนวะ เอ้ยข้างในมีอีกสามถุงของใครวะเนี่ยขอหน่อยละกันสักหนึ่งถุงอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องจัดแล้ว
อืม อืมอากาศร้อนๆแบบนี้ ชื่นใจมาทุกคนลักษณะมันคล้ายๆงูมาแกล้งน้องบิวกัน
หรอคะไม่ส่งนะ
บิว
โอ้เกลือคาดจริงไอ้กล้องเก๋
อ่ะพี่แมน วันนี้พี่แมนมาหน้าอะไรมา
อืมธรรมดา
ร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
รู้สึกว่าร้องไห้นะ หน้าหล่อไหม โอ้ทุกคน มายมเยอะมากๆเลยนะ
ดูปลาโอ้โหเพียบเลย นู่นนู่นข้างหลังไมเกอร์ รู้ไหมปลาพวกเนี้ย มันพูดคำว่าอะไร
มันหายใจหรือเปล่าพี่
เฮ้ยมันพูดคำว่าพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง <laughs>
ดูสิพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง
ใช่เลยทุกคนปลาพูดว่าอะไรคอมเมนต์มาครับผม
ไมเกอร์ ไมเกอร์ไปไหนไมเกอร์ ไมเกอร์ <laughs> อ๋อนี่ใคร นี่ใครนี่ใครทุกคนดูดิ ร้องไห้อีกแล้ว ไม่เกิดเป็นไร ร้องไห้ทุกวันเลย อ้าวน้องนนท์ อยู่ดีๆเศร้าเฉย เอาแม่ ใจอยู่ดีๆร้อง ใจอยู่ดีๆร้อง เศร้านะฝนตกแดดไม่ออก
ฝนตกทำไมร้องอ่ะพี่
อ่ะน้องนนท์สั่งยำอะไรเนี่ย
นี่เหรอยำทะเล
น้องหมูสั่งอะไรอ่ะ
ยำวุ้นเส้น
น้องมิวสั่งยำอะไรอ่ะ
ยำลูกชิ้น
เอ้านี่มันคนละยำนี่ เอ้า ไมเกอร์
ครับพี่
อยากได้ลูกโป่งเหรอ
โอ้ซื้อเองมันโอ้เสียหมดเลยเสียหมด
มาดูว่าไมเกอร์ทำอะไรกันครับทุกคน
หวานเกินชมพูเพื่อนทุกคนโอ้ที่น่าเป็นชมพูคนว่าชมพูนะดูดูหวานเกินโอ้
มาแกล้งไมเกอร์กันครับทุกคนถุงตด
อะไรครับ
ไม่สำเร็จก็ต้อง อี พี สองทุกคน มา น้องบิว น้องบิว ถุงตด
เอาบิวดุมเลย ถึงมินไหม